สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกับพี่เปรมอีกเช่นเคยนะครับ เมื่อเราเจอหน้ากันนะครับ เราก็ต้องไปตะลุยโจทย์กันใช่ไหมครับ จากคลิปที่แล้วนะครับที่พี่บานูนะครับได้สอนน้องๆไป ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ต่างๆ ป้ายสัญลักษณ์ การ์ดวันสำคัญ วันนี้นะครับ ให้น้องๆนะครับ มาตะลุยโจทย์ไปพร้อมกับพี่เปรมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย let's go.
Question number one. What does the sign mean? One. You can't park here. Two. You can park only bicycle. Three. You can have a picnic here. Four. You can't park the bus here. ให้น้องๆสังเกตดูจากโจทย์ข้อที่หนึ่งนะครับ สังเกตดูว่า ป้ายดังกล่าวเป็นป้ายอะไร ป้ายห้ามจอดรถใช่ไหมครับ คำว่าห้าม หรือคำว่าไม่สามารถก็คือ can't ส่วนจอดก็คือ park เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้จึงเป็นข้อ A ถูกต้องครับน้องๆ Question number two. Where can you see this sign? One. In the park. Two. In the library. Three. In the canteen. Four. In the department store. น้องๆดูจากโจทย์ข้อที่สองนะครับ สังเกตดูว่า ป้ายดังกล่าวเป็นป้ายอะไร ป้ายห้ามใช้เสียงถูกต้องไหมครับน้องๆ น้องๆจะสามารถพบเห็นได้ที่ไหนครับ Park สวนสาธารณะ Library ห้องสมุด Canteen โรงอาหาร Department Store ห้างสรรพสินค้า คำตอบก็คือ ห้องสมุด ถูกต้องครับน้องๆ Question number three. Which side is the restroom? น้องๆดูโจทย์ข้อที่สามนะครับ ป้ายไหนเป็นสัญลักษณ์ของห้องน้ำหรือว่า restroom ป้ายที่มีผู้หญิงกับผู้ชายใช่ไหมครับ ดังนั้นข้อที่ถูกต้องจึงเป็นข้อ B นั่นเอง เก่งมากครับ Question number four. Anne is a new student in the school. She tries to make a new friend. What should she say to her new friend? One. Hello, I'm Anne. How are you? Two. Hi, it's me. Where are you going? Three. How old are you? I'm Anne. Four. Nice to meet you. What time is it?
น้องๆ ลองดูสถานการณ์ที่ให้นะครับ ลองดูคำสำคัญ จะมี Ann new student you say to her รวมๆ ก็น่าจะเป็นคำถามว่าคุณจะพูดอะไรกับนักเรียนใหม่ คำตอบควรเป็นข้อไหนดีครับ คำตอบก็คือข้อ A นะครับน้องๆ ต้องทักทายกันก่อนใช่ไหมครับ จากนั้นก็ถามว่า how are you คุณสบายดีไหม ส่วนข้อ B ไม่ถูกต้องเพราะเป็นการถาม where สถานที่ว่าจะไปไหน ข้อ C ถามอายุนั่นเองครับ แล้วข้อ D ข้อสุดท้าย ก็ถามถึงเวลา what time Question number five. While you were playing football, another team player accidentally hit you on your leg. He said sorry to you. What would you say to him? One. Thank you for everything. Two. You're welcome. Three. Don't mention it. Four. It doesn't matter. น้องๆดูจากโจทย์ข้อที่ ห้า นะครับ ภาพนี้เป็นภาพที่เด็กๆกำลังเล่นฟุตบอลกันอยู่ เหตุการณ์ที่ให้มาจะเห็นว่ามีคำว่า hit sorry you say to him โจทย์น่าจะถามว่า เราจะตอบกลับที่เขาแสดงความเสียใจที่ทำให้เราบาดเจ็บอย่างไรดีครับ คำตอบก็คือ ข้อ D it doesn't matter แปลว่า ไม่เป็นไร Question number six. Your grandparents made you this card. Which day would they give it to you? One. The fourteenth of February. Two. The thirteenth of November. Three. The twenty-fifth of December. Four. The last day in January. น้องๆดูโจทย์ข้อที่ หก นะครับ ภาพนี้เป็นการ์ดวัน Xmas ใช่ไหมครับน้องๆ คำถามถามว่า which day วันไหน คำตอบที่ให้เป็นวันที่ น้องๆดูจากเดือนก็ได้นะครับ เดือนอะไรเอ่ย คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ C เดือนธันวา จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับน้องๆ Question number seven. Which sentence is true for this picture? One. A circle is outside a triangle. Two. A triangle is inside a rectangle. Three. A triangle is inside a square. Four. A triangle is outside a square. น้องๆดูจากโจทย์ข้อที่ เจ็ด นะครับ น้องๆเห็นเป็นภาพอะไรบ้างครับ สามเหลี่ยมอยู่ในสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ คำตอบคือข้อไหนเอ่ย ข้อ B นั่นเอง ข้อ B triangle สามเหลี่ยม inside อยู่ใน rectangle สี่เหลี่ยมผืนผ้า ถูกต้องครับ
สุดท้ายนี้นะครับพี่เปรมนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆไม่มากก็น้อยนะครับ เด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ Goodbye.